คดีนี้ไปดู วิธีจัดการคนเอาเปรียบผู้บริโภค แบบชะงักงันกันเลยเชียว
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลทัพพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเข้าไปพักในรีสอร์ท
ห้องหนึ่งถูกต้อง
สองคนสามีภรรยาเช่ารีสอร์ทหลังนี้มาพักผ่อนค้างคืนก็น่ารักหวานชื่นดี
นี่เธอบรรยากาศข้างนอกดีมากเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าแล้ว โอ้ย เฮ้ยดูทีวีดีกว่า ละครกำลังมันเลย
พักผ่อนพักผ่อน
อ้าว
อืม
ทานหมดเหรอ
อืม
เฮ้ยทานหมดปะเนี่ย
ฮะ อ้าวเหรอ
อ๋อไม่เป็นไร เปิดที่ทีวีก็ได้
เออ
ปลั๊กเสียบอยู่ ฮะถึงกับทีวีไม่ติด
อ้าว อ้าว เอาเสียอีกนะโอ
โอ้นี่กี่โมงเนี่ยละครมาแล้วด้วย
้
เฮ้ยนาฬิกาก็ตาย
เฮ้ยยังไงกันเนี่ย
ไม่ดูก็ได้ละครอ่ะ นอนก็ได้วะ
เอานอนก็ได้
เฮ้ย นี่มันหมอนหรือก้อนหินเนี่ยแก
เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนอนหนุนผ้าห่มเอาก็ได้
โอ้โหหมอนแข็งโอ้ผ้าห่มโอ้โห
ผ้าห่มเหรอเนี่ยนี่แกดูนี่จะให้ห่มหรือให้เช็ดปากเนี่ยอุ้ยค่าเช่ารีสอร์ทก็แพงแพงไม่มีอะไรใช้ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยยังไงเนี่ย
จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
ก็อะไรมันก็ไม่ดีอะเสียหมดอะ
ก็ดูดิ นี่ค่าเช่านะแพงแพงแต่ของเนี่ยใช้อะไรไม่ได้เลยเฮ้ยคืนเถอะ
คืนอะไรล่ะ จ่ายเขาไปหมดแล้ว
แล้วจะนอนยังไงล่ะแกฮะ
ดูดิ
ตอนเช่ามาดูให้ดีก่อนสิอุ้ยหิวน้ำมาโอ้โหนี่ดูตู้เย็นไม่มีน้ำสักขวดแล้วดูสิ ตู้เย็นหรือเตาอบไมโครเวฟเนี่ยบ้าหรือเปล่าวะของมันใช้ไม่ได้สักอย่างเลยเหรอเนี่ยโมโหโมโหอะไรวะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเรื่องมัน
โอ๊ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยมีเรื่องแล้วมีเรื่อง
แก นี่อะไรของแกเนี่ยอย่าเรื่องเยอะนักเลยได้ไหมแค่นอนแค่คืนเดียวเองนอนไปเถอะไปปิดไฟนอนเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน
โอ้โหอะไรเนี่ย
นึกออกแล้วพรุ่งนี้นะจะจัดการ
โอ้ตายแล้วเช้ามาเนี่ยเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยโดนแน่เลยครับตอนเนี้ยเอาเรื่องแน่แน่ จะไปแล้วครับไม่เอาเรื่องเขาแล้วครับทำไมอ่ะ
อะไรของมันวะเนี่ยปลุกแต่เช้าเลยจะรีบไปทำไมเนี่ย
ฮะทีวีที่เสียนาฬิกาที่ตายผ้าห่มที่เละเอาเข้ามาทำไมหมดเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อะไรเนี่ยหมอนทีวีนาฬิกาอะไรของแกเนี่ย
แก้แค้นมันไง
แก้แค้นอะไร
ก็มันเก็บค่าห้องเราแพงแล้วมีแต่ของเสียให้เราใช้ฉันก็เลยเอาของเสียของมันเนี่ยกลับบ้านซะเลยไม่งั้นไม่คุ้ม
เฮ้ยเนี่ยมันขโมยนะเนี่ย
ขโมยที่ไหนของมันเสียแล้วเนี่ยขยะทั้งนั้นเลยเราเอาไปทิ้งให้
ว้ายอย่างนี้ก็ได้เหรอดูโอ้โหว้ายแต่โคมไฟกาต้มน้ำปลั๊กไฟอันนี้ไม่ได้เสียนะตาบ้า
เฮ้ย แก้วน้ำแกก็ เหรอ
เออเอาหมดแหละไปเถอะไม่ต้องพูดมาก
เฮ้ยอะไร
คุณพระคุณผู้ชมเชื่อไหมในโลกนี้มีคนคิดแบบนี้ด้วยอยากรู้ไหมว่ามันรอดหรือเปล่าไปฟังเลยครับ
ตำรวจก็ไปดูจากกล้องวงจรปิดก็ทราบว่าผู้เข้าพักเนี่ยเป็นสองสามีภรรยาแกะรอยไปก็เลยจับได้สองสามีภรรยานี่อ้างว่าพอเข้าไปพักปุ๊บนาฬิกามันเสียเปิดทีวีก็เสียหมดเลยตัวเองเนี่ยเสียค่าห้องพักไปแล้วก็เสียดายก็เลยหยิบทั้งนาฬิกาทั้งทีวีเขาติดรถไปด้วยเสียค่าห้องพักแล้วก็จะเอาคืน
ผมสงสัยจริงๆนะสงสัยว่าอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องของมันเสียเลยเอากลับบ้าน